วันนี้เราอยู่กันในเกม Witch It ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เราจะต้องเนียนเป็นสิ่งของให้ได้ ไม่อย่างนั้นเราจะโดนฆ่า โดยเกมนี้นะคะจะแบ่งเป็น 2 ฝ่ายด้วยกัน ฝ่ายแรกเลยคือผู้ล่า ผู้ล่าเนี่ยจะมีจำนวนน้อยกว่าแม่มดนะคะทุกคน ผู้ล่าต้องทำการล่าแม่มดให้หมด และถ้าเราฆ่าแม่มดได้หมดเนี่ยแม่มดก็จะกลายเป็นผู้ล่าเพื่อมาช่วยเราล่าแม่มดคนอื่นๆต่อ อีกฝ่ายเนี่ยคือฝ่ายแม่มด แม่มดเนี่ยต้องกลายร่างเป็นสิ่งของในเกม และต้องทำตัวเนียนที่สุดเพื่อไม่ให้ผู้ล่ารู้ว่าเราคือตัวจริง โดยเกมนี้นะคะ แต่ละฝ่ายก็จะมี skill ต่างกันด้วย มาดูที่ skill ของผู้ล่ากันก่อนดีกว่านะคะ skill ที่1เนี่ยคือกระโดดทับ ผู้ล่าจะทำการกระโดดแล้วก็ตอนลงพื้นเนี่ยจะมี damage ด้วย และถ้าแม่มดอยู่แถวนั้นแล้วก็จะโดน damage ด้วย skill ต่อมาคือปล่อยไก่ไปล่าแม่มด โดย skill นี้เนี่ยจัดว่ามันจำเป็นอย่างมาก เพราะว่าไก่เนี่ยจะทำการสแกนว่ามีแม่มดอยู่แถวนั้นหรือเปล่า จะช่วยให้เราเนี่ยหาแม่มดได้ง่ายขึ้น skill ต่อมาปากระเทียม skill นี้เนี่ยเราจะปากระเทียมใส่แม่มดเพื่อไม่ให้แม่มดเนี่ยใช้ skill ได้ skill ต่อมาเป็นสลิง เอาไว้ขึ้นที่สูง เพราะว่าบางทีเนี่ยแม่มดเนี่ยชอบอยู่ที่สูง ถ้ามี skill นี้เนี่ยก็จะไปหาง่ายๆเลย skill ต่อมาปาเครื่องดนตรีเพื่อดูดสิ่งของมารวมไว้ด้วยกัน อารมณ์คล้ายๆกับหลุมดำนั่นเองนะคะ skill นี้คือเลิศมาก และ skill สุดท้ายคือกลิ้ง ถ้าผู้ล่าเนี่ยกลิ้งไปโดนแม่มดแม่มดก็จะโดน damage ด้วยบอกเลยว่า skill นี้เนี่ยแรงมาก และอันสุดท้ายก็คือการสุ่ม skill นั่นเองนะคะ มาต่อที่ skill แม่มดกัน อันแรกเลยเนี่ยจะเป็น skill เสกสิ่งของเพื่อล่อผู้ล่า บอกเลยว่าเกรียนมาก แล้วก็ใช้ได้แบบไกลมากด้วย skill ต่อมาปาเห็ดออกไป ถ้าผู้ล่าโดนเนี่ยมันก็จะติดแบบว่ามึนนิดนึงนะคะ ผู้ล่าก็จะมึนงงแป๊บหนึ่ง skill ต่อมาคือขี่ไม้กวาดบินขึ้นฟ้า แต่ว่ามันก็จะใช้พลังงานเยอะเหมือนกันในการบินนะคะ บอกเลยว่าบินตลอดไม่ได้นะ แต่ที่เกรียนก็คือเป็นสิ่งของแล้วก็บินได้ด้วย skill ต่อมาเนี่ยปล่อยกระต่ายผีไปกัดผู้ล่า โดยกระต่ายเนี่ยจะเกาะที่หน้าทำให้มองไม่เห็นชั่วคราว skill ต่อมาเกรียนมาก พวกเราเรียกมันว่า skill สิงฝัน คือมันสามารถสิงสิ่งของได้เลย โดยไม่ต้องแบบว่าแปลงร่างเป็นสิ่งของนั้น ซึ่งบอกเลยว่าเราเนี่ยสามารถสิงไปเรื่อยๆเพื่อย้ายตำแหน่งได้ด้วยนะ บอกเลยโคตรเกรียน skill ต่อมา skill นี้เนี่ยก็เกรียนเหมือนกัน คือการถอดจิตกลายเป็นผีไปแกล้งผู้ล่า โดย skill นี้เนี่ยสามารถใช้ combo กับพวกปล่อยเห็ดเมาหรือว่าเสกสิ่งของได้ด้วยนะ คือบอกเลยว่าเกรียนโคตร และเกมนี้เนี่ยพวกเราก็เล่นกันเยอะมากนะคะ อาจจะเจียวจ้าวนิดนึงนะคะทุกคน แล้วเราก็มีกติกาที่พวกเราเนี่ยตั้งกันขึ้นมาด้วยนะคะ คือหนึ่งเลยเนี่ยแม่มดจะต้องเลือกเป็น skill สุ่มเท่านั้น ส่วนผู้ล่าสามารถเลือก skill อะไรมาก็ได้ และถ้าเหลือ1 นาทีเนี่ยแม่มดที่ยังไม่โดนเจอต้องทำการเคลื่อนที่ด้วย วันนี้จะสนุกขนาดไหนเนี่ยไปดูกันได้เลย มาแล้วมาแล้วมาไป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 
ว้าย
ย้ำไปไกลไปไกลๆกูจะย้ำไปกี่ดอกพากูตาย
โอ้โห
เราจะจุ
โอ้ตัวตายแน่อีก
เราจะจุจุ
อุ้ยเธอซ่อนละเธอซ่อนละ
ดักลูกอยู่
อุ้ยอุ้ยแถวนี้แบบ
ยังเป็นเหรอ
เวอร์
กูไม่ได้เป็นกูเรียกอยู่
เอาเป็นเหรอเอาเป็น
อีนบกับอีปุ้งเป็นค่ะ
โอ้
โอเคโอเคโอเค
ยไม่ใช่จ้าพี่แจ๊คหลอกลวง
อาจจะเข้าใจผิดนะ
พี่แจ๊คหลอก
ล่างค่ะแยกล่าง
เช็คก่อนอุ้ย
เป็นไงอะ
ค่ะ
อุ้ย
อะไรอะไรอะไรนกอะไร
อะไร
อีพี่สวยมันมาแล้วไหน
อุ้ยอะไรอ่ะ
พี่
แอะอีพีไรนี่นะ
กูไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้ค่ะกูเป็นบอลเอมี่อย่าวิ่งสิเดี๋ยวมันก็รู้หรอก
เมื่อกี้ใครเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างเปลี่ยนช่องคะ
โอ้ยใบแค่นี้ใบแค่นี้คืออีอ้ำกับอีสวยอยู่ด้วยกันค่ะถ้าเจอสอง
เอาดีๆ
อ๋อ
โน้ม
อ๋อ
เราต้องสั่งไว้ใครสักคนมาช่วยเราหาละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ยามจะเป็นรางไม้ยามเป็นรางไม้เป็นรางผลไม้
อยู่ดีหรือเปล่า ดู อ้าวไม่มีโถ
ผีมันอยู่ข้างล่างผีมันอยู่ข้างล่างเมื่อกี้
โป๊ะอะไรไม่โป๊ะไม่โป๊ะไม่โป๊ะเฮ้ยได้ยินเสียงปะได้ยินเสียงปะ เหมือนได้ยินเสียงเปลี่ยนร่างอะ
หนูใช้เวทมนต์หนูใช้เวทมนต์ กูไม่อยู่แล้วกูไปแล้วนี่ยิงอะไรโอ้ยนี่ยิงกูเก่งมากปาเม็ดเลยนะ
ฮะ มาจากทางนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่จะบอกว่าทุกคนอยู่โซนเดียวกันกันหมดเลย
ใช่หยุดซีกเดียวกันหมดเลยทุกคนหยุดซีกเดียวกันหมดเลยตอนเนี้ย
ไม่เห็นอะไรดูเลยดูโจ๊ะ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 
โอ้ยแม่ทำไมเทียนขยับได้ทำไมเทียนขยับได้ เทียนขยับได้ได้ไงอ่ะ
เอาไปไหนแล้ววะ
ไม่ต้องมายุ่งกับกูไอ้สัส
ตามล่าตามไล่หน้าดอน
ไหนไหน
ตามไล่หน้าดอนดู
เสียวกลัว
ดู
โอ้โห
ดู
โอ้โหรวบสาม
ไปเก้าอี้
รวบสามเลยเหรอ
เก้าอี้มันลอยไม่ได้
เอาไปเอมี่ วิ่งวิ่ง
รวบสามเลยเหรอ
โอ้โห
เก้าอี้มันลอยไม่ได้
มันจะอยู่ทางนี้อยู่
ไปไหนแล้ววะน้องเห็นปะ
ถ้ามีคนตายพวกเราย้ายที่นะอีมุย
ไปนะ
อีสวยตาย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 ตายแน่อีอ้ำเนียนอีอ้ำเนียนมากอีอ้ำเนียนมาก
เอ๊ะ
น้องช่วยด้วย
เอ๊ะ เอ๊ะ
น้องช่วย
เอ๊ะ
ผมช่วยอยู่
ไม่ติดดูดู
โคมไฟโคมไฟโคม
เอไม่หนี
เอาของปลอมเห
ไฟ
เอมี่วิ่งเอมี่วิ่งอย่าไปทางนั้นเอมี่อย่าไปทางนั้นมันตบกันอยู่ทางนั้นเอมี่
รอ
โอ้ยโดนจับวะ
ชัดจ้าชัดจ้า
ไปไหนแล้ววะ
ดูดดูดดูด
ไอ้ดอก
ช่วยอยู่
อีอ้ำอีอ้ำโอ้ยโอ้ยพวกมึงวิ่งวนวิ่งวนกันทำไมพวกมึงวิ่งวนกันอีก
ไหน
ขอร้อง
อีดอก วนเป็นหนังอินเดียเลยอีดอก
พี่ขอดูหน่อยน้อง ดูดเอา น้องตีอะไร
ว้ายยายอีมูยายที่อีมูยายที่
ยาตายยาตาย
ดูจอดูจอ
ผมยังไหวผมยังไหวผมยังไหวอยู่
นี่ป้ามี
ไหวได้ไงคนอื่นเขาเห็นมึงแล้วค่ะไอ้มุย
ยามมันรู้ว่าเราอยู่ไหนเมื่อกี้ดอกทอง
อีอ้ำอี
กูก็ได้ยาม
เฮ้ย
ดอกทอง
รู้สึกยังสแกนเจออยู่เลย
ที่ อีดอกยามอีแจ๊อยู่ข้างบนยอดกูเห็น
เอาดีๆเอาดีๆ
แจ๊อยู่บนยอดหอคอยหอคอย
มันร้องอีกแล้วว่ามันร้องอีกแล้วว่า
มึงคิดว่ากูจะไม่ย้ายที่เหรอมึงคิดว่ากูจะไม่ย้ายที่เหรอใครอีสวย
แถวนี้หรือเปล่า
คือไปไหนวะไม่ย้ายแน่นอนมึงอยู่ยอดอ่ะ
ผีประจำ
สวัสดีจ้า อย่าให้รู้นะ นี่หรือเปล่าไม่มีนี่
อยู่ไหนวะ
แหมตาไวแบบเจอกูข้างบนเชียวนะที่อีมุยใกล้ๆไม่เจอ
เฮ้ย
อีแจ๊อยู่ไหนวะ
ไม่บอกจ้ะ
อยู่ตรงนี้ยังอยู่อีกเหรอยังอยู่ที่เดิมอีกเหรอ
กูได้หมดไอ้ดอกทอง
ไม่บอก
โอ๊ยมันขึ้นไปไม่ได้
มุยตายแล้วไม่ใช่หรอ
ก็ยังอยู่เลยอ่ะ
มุยยังหรือมุยหรือมุยกูเนี่ย
ตรงนั้นยังร้องอยู่เลยเหรอเปล่า
มุยพี่บอกให้เปลี่ยนที่ได้แล้ว
เอาเลยบ้างเอาเลยบ้าง
นี่ไง
เออเลิศ
แล้วเขาไม่ใช่หรอ
อ้าวชิบหายแล้วเหลือ
ตรงนี้อยู่ปะ
คนเดียวแล้วแกคนเดียวแล้ว
กูคนเดียว
เออเหลือพี่แจ๊คคนเดียวอยู่ไหนเอ่ย
ชิบหายแล้วมีแค่
อย่างนี้แหละ
ยังไม่เหนือทีนะครับยังไม่เหนือทีครับเหนือทีค่อยกระโดดนะครับ
ตรงไหนไก่ตรงไหนไก่ลองบ้างตรงไหนไก่ลองบ้างตรงไหนไก่ลองบ้าง
มันไปลองแล้ว
ไก่ร้องไก่ร้องมึง
ไก่จริงค่ะไม่ใช่ไก่จริง
ขยับแล้ว ว้ายกูขยับอยู่นะก็59ไงต้องเดินไง เหนื่อยที่สุดท้ายไง
ไม่เห็นเลย
ก็เดินอยู่เนี่ยขยับอยู่เนี่ยขยับเนี่ย
ขยับเราจะไม่เห็นงงว่า
ขยับอยู่เนี่ยโอ้ยกูอยู่ข้างล่างโว้ยไม่อยู่ข้างบนไปหาตรงนั้นเชื่ออีสวยทำไมกูย้ายที่ตั้งนานแล้วเนี่ยกูเป็นกระดูกเนี่ยว้ายเตะเห็ดใส่หน้าแม่งเลยดีแน่ ผีใส่แม่งเลยผีแห่แห่ อยู่นี่ ว้ายว้าย กดผิดอีดอกไปแปลงเป็นกระดูกมาเล่าเลยเหี้ย
กระดูกและกระดูกใหญ่มาก
กระโดดยิงเลยเมื่อกี้
กระดูกลอยฟ้า
อ๋อ เป็นแม่มดจ้า
มีไม่กวาดมีไม่กวาด
แล้วเราจะรอดไหมเนี่ยอีดอก
เราจะรอดปะ
อีสวยกระย่ำเป็นเหรอ
โอ้
Oh my goodness Oh my goodness
ไม่สวยดูพุ่งมากดู
โอ้ my god มากนะ
เอาแมทใหม่เลยไหมนมมึงเด้งมากนมมึงดึงสุดๆโตดึงอ่ะแมทใหญ่มากอ้าม
แบบใหญ่จริงแบบใหญ่จริง
อีพีนั้นใคร
อีพีละอีพีละจุกกูเหรออีดอกทองจุกเหรอ
อยู่ไหนอยู่ไหน อีสวยดูข้างหลังดิดูข้างหลังดิ กูเป็นผี
มันหลอกอย่าให้มัน
กูเป็นผี กระเทยอ้วนอีกระเทยอ้วน กระเทยอ้วน กูเป็นผี พวกมึงยิงกูไม่ได้ว่ะ
ยิงไม่โดน ยิงผีไม่โดน
นี่ตอนนี้นะเนี่ยโอ๊ยกูมึนอ่ะกูมึนนี่ดอก
ไอ้กระเทยมึนกระเทยเมายาคุมมีดอกวาย
ได้นี่มึงไม่ยิงอ่ะมึงยิงเลยมึงยิงมันดิ
หาตัวแทนให้ได้หาตัวแทนให้ได้
เป็นมึงตานี้เป็นผีคือสนุกมากเห็นกระเทยอ้วนสองตัวอีดอก
เอาไงล่ะ ไก่ย่างย่างไก่ร้องย่างไก่ร้อง
เราแบบยากมาก
ตานี้ไม่ตื่นเต้นเลยแต่สนุกแต่นี่บูดี้ได้
อีดอกมานี่
วายผี ผีอู้ จีวายเมาอีกแล้วอีดอกมันเมาเห็ดเดิมเลยอีดอก เห็ดอยู่เฉยๆมันกระโดดใส่เห็ดอีดอก
ยังหนีเลย
บู โดดไปไหนปีศาจหมู
ยิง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  ยิงยิงสิยิงสิดอก
ไหวปะคะ
ยิง ยิงพี่อีดอกย้ำอยู่ทำอะไรละเอียด
ยิงไม่โดน
ยิงไม่ตัวนึงตัวนึงอีแก่เนี่ย
โอเคโอเค
ใครแก่
อีดอกอีดอกอีไม่ได้ มานี่มานี่อีนี่ปะปะ
ไอ้เหี้ยทิพตายแล้วหนีหนีหนีดอกอีทิพตายทิพตายหนีก่อน
อีนี่มึงจำได้ไหมเขาอยู่ตรงไหนบ้างมึงจำได้ไหม
อันนี้ลดอันนี้ลด
อะไรนะ
ต้องเป็น
ใครอยู่ตรงไหนบ้างจำได้ไหม
ตอแหลอีดอก
นี่แน่
ช่วยกูไม่ได้เลย
ยามอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
อันนี้คือถูกต้องมากถูกต้องมาก
คู่นี้คือถูกต้องสุด
ทิปเจอทิปเจอทิปเจอ
จริงเหรอ
แค่ไหน
แถวหนูแถวหนูแถวหนู
ๆเอมี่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 
เราต้องแยกกันว่ะ
สามคนวิ่งพร้อมกันนี่
ขโมยบ้านมีเข้ามาขโมยเออตรงนี้นี่นี่นี่เอมี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเค
ขึ้นยากจังวะเหี้ย
อ๋อกระ
อ้าวกระแทกหน้าโอเคกูได้กูมีเอมี่กูได้เอมี่กูรอดแล้วเอมี่เอมี่ดูเอมี่ดูเอมี่ดู
มันก็กิน
เลิศเลิศเลิศได้ปะได้ปะเออ
ได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะอยากนี่
อะไรอะ
ไก่กูร้องน้ำมึงไก่กูร้องน้ำมึงไก่กูร้องอีผีผีร้ายอยู่นี่ผีมันเปิดมาตรงนี้
กูดิวายหาเจอไหมวายวาย
ตรงหนูก็ร้องตรงหนูก็ร้อง
ไหน
โดนผีไปดี
โดนผีโดนผีไม่ได้บายมันร้องผีหรือเปล่ามันร้องผีหรือเปล่ามันร้องผีหรือเปล่า
ไม่ผี
โดนล้อแน่แน่
อ้าอ้าอ้าช่วยด้วยช่วยด้วยอีปุงอยู่นี่อีปุงอยู่นี่หยอกปุงอยู่นี่
กูกิ้งเหรอ
บอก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 ช่วยกูได้บอกช่วยไม่ได้บอกช่วยไม่ได้บอกช่วยไม่ได้บอกมันลงแล้วมันลงแล้วเขียวมันลงแล้ว
ขวดนี่ใครขวดนี่ใคร
มันดีดตัวมันดีดตัว
อีนี่อีนี่
เหงาเนาะไม่มีใครมาเลยเนาะ
เหงาเนาะอีดอก
มันเหงามันเงียบเกินอ่ะ
นี่
เหรอมันสิ่งอย่างอื่นแล้วสิ่งอย่างอื่นไปแล้ว
นี่ต้นมานี่มันสิ่งนี้เหรอ
ปุงมีอะไรช่วยพี่บ้าง
ปุงไม่มีเลยอ่ะ
พี่มีเห็ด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 
skill ปุงไม่รอดอ่ะ skill ปุงไม่รอดเลย
โอทีวีเราขยับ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 โอทีวีขยับขยับขยับ
ต้องวิ่งแล้วนะคะตอนนี้
ขยับขยับขยับเออจับกูให้ได้ดิวายอ้วนบิจูวายจับให้ได้ดิจับให้ได้วายไม่โดนไม่โดนไม่โดนวายไม่โดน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  โอ้ยโอ้โหอ๋อ
พี่มีไฟที่เหลือด้วยนะ
กูไม่เลิศเลยอ่ะมีแต่ผีอ่ะ
อะไรเนี่ย
ชุดคอดำไม่ดอก
นี่ดิพี่หมวยกระถาง
โอ้โหอีมุยตายเร็วขนาดนั้นน่ะ
อีดักทอง
นบเร็วมาก
พอดีว่าเล็งมันแอบมองผ่านรูนะอะไร
อ๋อมองรุนเร็วมาก
แรงมาก
กระต่ายมากัดหน้า
เล่นแรงมาก
เออ
ไหนส่งปิกาจูมากัดกูเนี่ย
สแลม ดังเอา
เพื่อนเพื่อน
มีอะไรที่เนียนกว่านี้บ้าง
เพื่อน
อีแช่
เพื่อน
อะไร
มันเนียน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 
โอเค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  อยู่ไปเดี๋ยวกูปกป้องมึงเอง
กูก็มีเหมือนมึงอะกูมีผีเหมือนมึงเลยค่ะเอากดผิด
โอ๊ย แถวนี้แหละแถวนี้แหละ
มึงกดผิดมึงกดผิดมึงกดผิด กูปล่อยผีได้กูปล่อยผีได้กูปล่อยผี
แถวนี้แหละแถวนี้แหละ
ปล่อยไปเออปล่อยไปปล่อยไปเออโดนมันโดนเกาะหน้ามันเออผีเกาะหน้ามันผีเกาะหน้ามัน เล
มันเจ็บมัน
อีได้เห็นอีข้างบนอีข้างล่างอีข้างบนผีเกาะมากัน
แถวนี้นี่ว่ามันอยู่แถว
โดนปะโดนปะนี่ผีกัดเลยข้างบนอ่ะ กัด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 เออแล้ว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 
ผมเอาคืน
กัดต่อกัดต่อกัดต่ออีดอกอีดอกอีตัวข้างล่างอีตัวข้างล่างกัดต่อกัดต่อเออ
เออมันเจ็บมันเจ็บมันตายมันตายมันตายแน่นอน
เสียงงูเสียงงู
กัดปะวะกัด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 อีกแล้วกัดอีกแล้ว
มึงปล่อย เห็นอีข้างบนไหมอีเสื้อน้ำเงินอีข้างบนปล่อยไก่แต่ปล่อยผีใส่แม่งเลยอีข้างบนอ่ะ อุ้ย
อีจ้าอีสัตว์ไอ้เหี้ย อีจ้าปวดกิ้งอยู่อีดอก
เลิศเออกูเลิศผีของตัวตายแล้ว
มันโปพวกเราปล่อยผีไอ้อีดอกเอ้ย
เป็นอะไรบ้าง
เว้ยไอ้ปุ้ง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 ตรงที่มึงปล่อยผีตัวแรกอะอยู่นู้น
ฉันไม่มีนะฉันไม่มีนะ
แถวนี้แหละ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 สักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่ง
เออ
ไม่มีนะไม่มีนะ สิงกัน
ไก่ร้องไก่ร้องไก่ร้อง
ไก่แล้วแถวนี้แหละ
มีคนติดฝันแถวเนี้ย
เห็นแล้วสิ่งฝันเสีย
ใคร
นี่ไงอีดอกมันยัง
เออจัดการได้ไหนไหนไหนไปไหนไปไหนเอาอีดอกมุงมั่วเหรอ
ไม่มันเป็นมันสิ่งใหม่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 อยู่แถวนี้แหละ
เออไก่ยังร้องอยู่เลยอ่ะ
อ้ำสิงฟันไปด้วยอ้ำสิงฟันไปด้วยเราต้องหาที่ไป
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไหนวะ
อย่ามาใกล้หนูใครอยาก
ตรงนั้นตรงนั้นแหละ
มันเสียงสิงมันเสียงสิง นี่
เออเลิศ
แล้วพี่
ไปไหน
อะไรอ่ะ
ตายไอทิพย์
เหลือใคร
เอาไอทิพย์ไอทิพย์
ไอทิพย์อยู่ที่สูงไอทิพย์อยู่ที่สูงจำได้ไอทิพย์อยู่ที่สูงอ่ะ
อีที่มันมี skill อะไรวะมันบินหรือเปล่ามันบินหรือเปล่าไก่กระตากไหม
อ๋อไอทิพย์มีสิ่งฝันมีสิ่งฝันกับบินได้
อ๋อ
เออ
มึงรู้ได้ไงวะ
กด tab กด tab ไงอีดอก
กด tab กด tab ดูได้
อ๋อ
อีทิปมันมีสิ่งฝัน
มีใครร้องด้วยเหรอมีของใครร้องด้วยเหรอ
วันด้าหรือมันเป็นวันด้าเหรอ
ร้องเลย
อีดอกไก่ไม่ร้องเลยอ่ะ
ตัวนี้ร้องไก่
เจอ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 เอาเดี๋ยวตัวนี้นี่นี่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่มันสิงเข้าไปข้างในมันอยู่ข้างใน
มีด้วยเหรอ
ตรงนี้เหรอ
มันเข้ามาข้างในมันเข้ามาข้างในแถวนี้แหละ
อยู่ข้างในอะดิอยู่
ข้างในปิดประตูอย่าให้มันออกอย่าให้มันออกปิดประตูไว้ปิดประตูไว้กูดักไว้ตรงประตู
ยิงดักอยู่ยิงดักอยู่
นี่นี่
นี่
เอาแม่เอาแม่เลย
เจอไหม
ดูดูดู
ดูปิดประตูไว้ปิดประตูไว้อย่าไปนอกอย่าไปนอก
อ๋อ
อยู่ไหนน้อง
แถวนั้นแถวนั้นแถวนั้นไก่ร้องไก่ร้องนี่ไก่ร้องนี่ นี่นี่นี่ดอกเอาติงฟันติงฟัน สิงมันสิงมันสิงมันที่แถวนี้
ดูต่อ
ไหนวะไหนวะยังอยู่ว่าไก่ยังอยู่แถวนั้นกองนั้นกองนั้นกองนั้นแหละ เออแถวกองนั้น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  ลมยิงแม่งเลยอีดอกเออกระทืบแม่งเลยอีดอกเนี่ยกระทืบแม่งเลยเหี้ย กระทืบแป้งเลยอีดอกทอง
นัวนัวนัว นัวนัว
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่ใช่ไก่ร้อง
นัวนัว
อ๋อ
น่ากลัวมาก
มันสิ่งพันจำเลย
ลืมกระทืบเฮียมาเมื่อกี้
อัดมุมเวอร์หยอก
เหมือนอะไรนะเหมือนอะไรนะกระเทยพันคนที่ไปรุมตบ เหมือนมาก
<laughs>